ปรับความคิดให้ชีวิตมีความสุข 1. กล้าเผชิญความจริง หันหน้าเข้าแสงสว่างอาจจะทำให้แสบตาบ้าง แต่ถ้าหันหลังให้แสงเมื่อไหร่ก็จะเจอแต่เงาของตัวเองหลอกหลอนไปข้างหน้าทั้งชีวิตครับ การเผชิญกับความจริงอาจจะทำให้เราลำบากใจ แต่สุดท้ายก็จะเกิดความผ่อนคลาย แต่การหนีความจริงเราต้องหนีตลอดไป และจะทำให้เราไม่มีความสุขไปทั้งชีวิต การรับกับความจริงอาจจะทำให้เรามีโอกาสได้แก้ไข หรือถ้าแก้ไม่ได้ก็ให้ยอมรับกับผลของความจริงนั้นไป รับกับความจริงได้เมื่อไรใจก็เป็นสุข หนีความจริงต่อไป ความทุกข์จะติดตัวและติดอยู่ที่ใจ 2. ยอมแพ้บ้าง ในโลกของการแข่งขันการเอาชนะค้าคานเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แต่ในชีวิตคนเราไม่ได้อยู่ในโลกที่ต้องแข่งขันกันเสมอไป ฉะนั้นการยอมแพ้ให้ได้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เล่นฟุตบอลกับลูกอายุ 5 ขวบ คือเล่นยังไงเราก็ชนะได้แต่การจะเล่นแพ้ลูกบ้างเนี่ยมันจะเป็นอะไรไป เพื่อเขาจะได้รู้ว่าถ้าชนะได้ก็ต้องแพ้ให้เป็นด้วย ยิ่งการถกเถียงเอาชนะกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัว บางทีมันไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไร ยอมยอมบ้างก็ได้ เพราะจะมีประโยชน์อะไรถ้าชนะไปแต่ไม่เหลือใครในชีวิตสักคน หลายการเอาชนะกันก็ใช่ว่าจะได้ถ้วยรางวัลอะไร ทิ้งไว้แต่ความสัมพันธ์ดุจดังแก้วที่แตกร้าวที่ทำให้กลับมาดีเหมือนเก่าอีกทีไม่มีทาง 3. อยู่กับปัจจุบัน อยู่ที่ไหนต้องเอาลมหายใจและสติติดตัวไปด้วย อยู่ที่ทำงานก็ต้องเอาหัวใจไปอยู่ที่ทำงานและงานที่เราทำคุยกับใครให้เหมือนกับมีเขาอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ ไม่ใช่คุยคำก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ไป หรือคุยกับเขาทีหันไปพิมพ์คอมไปด้วยอย่างนี้ เหมือนเขากลายเป็นส่วนเกิน หรือเขาเข้ามารบกวนชีวิตเรา พยายามไม่โอดีความทุกข์ของวันที่ถัดไปมาทำลายความสุขของวันนี้ และไม่เก็บเอาขยะของความทุกข์ที่ผ่านไปมารีไซเคิลใหม่จนทำให้ใจของเราวันนี้ไม่มีความสุข คนที่มีความสุขได้คือคนที่มีลมหายใจอยู่ในปัจจุบัน 4. ฝึกควบคุมอารมณ์ เมื่อสิ่งของตกกระทบน้ำก็ย่อมจะทำให้ผิวน้ำกระเพื่อมไหว คนเมื่อมีสิ่งมากระทบใจ อารมณ์ก็ย่อมจะสั่นไหวเป็นธรรมดา แต่ถ้าเหวี่ยงออกนอกค่ากลางไปมากๆ จนยากจะเอากลับมาได้ นั้นอันตรายมากนะครับ เพราะอารมณ์มันขึ้นลงแรง จนยากจะเอากลับมาได้ อาจจะสร้างความเสียหายเสียใจได้เกินประมาณ เช่นโมโหร้ายโมโหแรงจนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ หรือเสียใจจนคิดสั้นทำร้ายตัวเอง เมื่อชีวิตเผชิญกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ จะให้นิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้นคงจะยาก แต่ยากก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะครับ นักเทนนิสบางคนเช่นโรเจอร์เฟเดอเรอร์ตีลูก winner ก็หน้านิ่งเหมือนไม่ดีใจ ตีลูกเสียก็ยังหน้าเหมือนเดิม เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถามทำไมเขาทำได้ ก็เขาฝึกมา คนที่ไม่อาจจะควบคุมอารมณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ก็ไม่มีสิทธิ์ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง